สวัสดีครับ จากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ ผู้ผลิตเครื่องหยอดข้าว เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ จากภาพที่ท่านเห็นนี่คือเครื่องหยอดข้าวโพด สามแถว ขาจานอิสระ มีล้อบดทับนะครับ มาดูภาพดูกันนะครับ ตอนนี้เรามาติดตั้งกับใส่รถ สี่สิบเจ็ด แรงคูโบต้านะครับ อ่า นี่ครับ ถามว่าเป็นขาจานอิสระคืออะไร ขาจานอิสระคือสามารถขึ้นลงได้ตามสภาพดินนะครับ โอเคนะครับ มีสปริงขนาดใหญ่ มีถังเมล็ดพันธุ์อยู่สามถังนะครับ ถังปุ๋ยอยู่สอง ล้อบดทับนะครับ ขนาดใหญ่มากครับ ล้อบดทับนี่ขนาดไซส์ สิบหกคูณห้า นะครับ ความกว้างหน้าหน้ากดบดทับประมาณ ห้า นิ้ว ความสูงของล้อประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับผม จะมีสปริง กำหนดค่าท้ายนะครับ เพื่อให้ค่าท้ายใส่ดิน สม่ำเสมอนะครับ ตัวนี้จะเป็นสามแถว อ่า ดูสปริงนะครับ ตรงขาใจสละ ขนาดใหญ่มากครับ ใหญ่ยังไงดูมือผมนะครับ อืม ตัวนี้ระยะแถวเนี่ย เราจะตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนนะครับ จะปรับได้อยู่ หกห้า ก็ปรับได้ เจ็ดห้า ก็ปรับได้ ถังปุ๋ยนะครับ ตอนนี้เราบรรจุถังปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ขนาดบรรจุของถังปุ๋ยเนี่ย บรรจุได้ถึง หกสิบ กิโลนะครับ แต่แนะนำการใส่ให้อยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็พอนะครับ เพราะเนื่องด้วยถ้าใส่ใส่เยอะ เกินไปตอนเคลื่อนย้ายมีโอกาสหกได้นะครับ หกสิบ โลนี่จะปิ่มเป๊ะๆเลย ชุดพนมนะครับ แข็งแรงครับ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่รถตั้งแต่ สามสิบ แรงเลยนะครับ จนถึง หกสิบ แรง เก้าสิบ แรงก็ใส่ได้ เพราะรูแสกเราให้เป็นสองชุดนะครับ การติดตั้งเราก็ย้ำเสมอนะครับ คือติดตั้งให้เป็น แนวฉากนะครับ เพื่อให้คท้ายใส่ดินดีนะครับ ถามว่าทำไมคัดท้ายจะจะส่งผลต่อการขับเคลื่อน การปล่อยเมล็ดพันธุ์นะครับ อ่าเรามาดูการติดตั้งของ นี่นะครับ นี่ครับแขนสลักยังเหลือพื้นที่ในการปรับแขนเยอะนะครับ ถ้ากังวลว่าคัดท้ายไม่ไต่ก็ให้มันแหงนหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ถังเมล็ด ข้าวโพด มีระบบกั้นห้องนะครับมีระบบ กดเมล็ดพันธุ์ ตัวนี้สามารถบรรจุข้าวโพดได้ไม่น้อยกว่า เก้า กิโลกรัมต่อถังนะครับ เราย้ำนะครับว่าเราใช้สแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ ถังแต่ถังปุ๋ย ของเราใช้เกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับผม ล้อบดทับนะครับใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหน นี่ครับ ฝ่ามือไม่มิดนะครับไม่ใช่ล้อบดทับไซส์เล็ก เรามาดูอีกอย่างนะครับ ตัวนี้จะมีล้อกันจมนะครับ ที่ขาจาน ถามว่าทำไมเพื่อควบคุม ควบคุมเมล็ดพันธุ์ไม่ให้ลงลึกเกินนะครับ ตัวนี้ค่าเฉลี่ยของเมล็ดพันธุ์จะลงอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับ ถังปุ๋ยทุกชิ้นเราออกแบบเป็นน็อกดาวน์นะครับ มีตัวค้ำข้างหน้า ถามว่าทำไมออกแบบน็อกดาวน์ถังทุกถังเพราะเราตอนที่ลูกค้าใช้งานไปนานๆสามารถถอนซ่อมลงได้ง่ายและก็ หากเกิดถังบุบถังบี้หรือว่าหากเกิดการการเสียหายถังสามารถซื้อไปใส่ได้เลย เพียงแค่โทรมาสั่งนะครับ ดูภาพรวมนะครับ สังเกตได้เลยว่าสวยงาม เราย้ำนะครับถังสแตนเลสตัวนี้บรรจุได้หกสิบกิโลกรัม ต่อถังหรือว่าเครื่องหนึ่งบรรจุได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมเลยนะครับ แข็งแรงนะครับเราจะมีการดาม แต่ละจุดนะครับ ถังสแตนเลสนะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับ